สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นที่มีชื่อว่า เอ้ย แมปที่มีชื่อว่า หอคอยซานต้าคลอสนั่นเองนะคะ นี่ค่ะเขาบอกว่ายินดีต้อนรับซานต้าคอเอ้ยซานต้ากำลังรอคุณอยู่ตอนท้าย ขอให้โชคดี โอเคเพื่อทำการแบบไม่เสียเวลาก็รีบไปเลย เพราะเราอยากดูตอนท้ายมากๆ อะไรเนี่ยซานต้ากำลังรอคุณอยู่ตอนท้ายด้วยของขวัญบางอย่าง จริงเหรอ ไหนอะขอไปดูหน่อยดิ อุ๊ย เราต้องรีบไป ไปแบบชิวๆเลย ไป ซานต้ากำลังรอเรา ไปไป คุณกำลังพลาดรางวัลในตอนสุดในตอนท้าย ไม่พลาดอยู่แล้ว ถ้าพลาดก็ อดจ้ะ ไปไปไป เนี่ยอยากได้ของขวัญน่ะ เออชิบหายชิบหายแล้ว โอเคเราก็จะกระโดดไปเลย ไปกันเลย หาทำ โอเค หืม อีกไกล โอเค เด้งหนึ่งเข้าไป เดินตรงนี้แม่งเลย เข้าไป เอาเข้าไป เดินแบบรัวๆเพราะเราอยากได้ของขวัญ ชึบ ของขวัญฉันจะมาหาแกแล้ว เออ รอก่อนนะ รีบรีบเลอะเออ มีการของขวัญรอเราด้วย ชิปหายแล้ว โอเค ค่อยๆไปนะทุกคน ชึบ แล้วก็ทำแบบเป็นคนเซียนไปเลย แบบไม่หยุดอะเดินแบบไม่หยุดอะบางทีก็หยุดนิดหน่อย ชึบ โอเค ไปต่อ สิบปี ไปไปไป ชิบหายละอ้า ทำแบบเซียน เกือบตกแล้ว เช่มันเล่นด้วย ไป โอ้ย เมื่อกี้ฉันโดนอะไรวะ เออ คนเซียนต้องสู้ โห อีกสูง บอกเลย คลิปนี้ก็ต้องจบแบบไม่ยาวมากนะ วิ อ้าย หืม โดดแปลกๆ ไปต่อ กระโดด โดนช่างแม่งมันก่อน ไป ไปเลยค่ะทุกคนไอเชียบแบะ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 อาสบโร นี่ไงต้นคริสต์มาส ไปต่อ ไอซื้ออาซื้อตกลงไป เป็นม้าน้อย บงบงสมินดิ้งติ้งตองน้องตองดิ้งน้องสมน้องมิงเงี้ยอ่ะเด็กตึ๊ดตึ๊ดอ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะตึ๊ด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  บงบงสมุตองมึงกองน้ำรังตียังสมินน้องมิงเงี้ยอ่ะแหละแหละแหละอ่ะแหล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 ะ หืมดาดโคตรยาวดูจากตรงนี้ได้ จริง ไปไป อ่ะ โอเค เราเป็นคนเซียนฮะเราต้องเซียนให้ได้ ไป ชึบอะชึบอะชึบ เอ้ย สบายอัปเรมโน ไปต่อค่ะทุกคน จัดเด็ด เมื่อกี้จะพูดว่าตายแต่ตายแล้วค่ะ มันผลักกู เอ้ยขอโทษนะคะทุกคนที่พูดว่ากู ขอโทษดีค่ะมันเผลอพูดออกมา ขอโทษนะคะ ปราปราเซออัปเตโยโย เฮ้ยคือเพลงมันเพอมากเลยนะทุกคน ไปต่อ วันนี้เราจะให้ถึงด่านหนึ่งร้อยสี่สิบนะ ตอนนี้เราถึงหนึ่งร้อย สามสิบหกจ้ะ อืมไม่ก็ตายตรงนี้คนไม่เซียนคนไม่สำและ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแล้วดูจากตรงนี้ได้เลย สามสิบแปดแล้วจ้ะ จะถึงสี่สิบแล้วเดี๋ยวก็ปิดคลิปจ้ะ โอเคถึงสี่สิบเป็นที่เรียบร้อยเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายวันนี้ไม่ถึงของขวัญน่ะพอแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย